บางที่ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงพูด และไม่มีใครอยู่ แต่คุณกลับรู้สึกว่ามีบางอย่าง เดินผ่านหลังคุณไป คืนนี้ 0.0 FM ผีเล่าเรื่อง จะพาคุณฟังจดหมายจากความตาย ตอนที่ 13 เรื่องราวจากผู้ที่ไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงเดินวนอยู่ ในพื้นที่ที่คนไม่กล้าพูดถึง จดหมายฉบับแรก มาจากหญิงสาวเวรเปลกลางดึกที่เสียชีวิตอย่างเงียบๆในห้องเก็บศพ โดยไม่มีใครทันได้รู้ว่าเธอยังอยู่ที่เดิม บางคนได้ยินแค่เสียงฝีเท้า บางคนได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากที่ปิดสนิท และบางคนรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แม้ในห้องนั้นจะไม่มีใครเลย คืนนี้อย่าหันกลับไป แม้คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าของใคร ฉันชื่อ กุ้ง ทำเวรเปลกลางคืนที่โรงพยาบาลเล็กๆ งานฉันคือดูแลร่างผู้เสียชีวิต เปิดปิดห้องเย็น จัดช่องเก็บศพให้เรียบร้อย มันไม่ใช่งานที่น่ากลัว แค่ต้องอยู่เงียบๆ กับร่างที่ไม่มีเสียง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าร่างต่อไปจะเป็นของตัวเอง คืนนั้นไฟในห้องเย็นกระพริบ เสียงปัดเปลวเปล่าดังขึ้นก่อนดับ แล้วฉันก็ล้มลงข้างช่องเก็บศพที่เปิดอยู่ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน กว่าร่างฉันจะถูกพบก็อีกหลายชั่วโมง แต่ฉันรู้ตัวตลอด แค่ขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ และตั้งแต่นั้นเสียงฝีเท้าในห้องนั้นก็ไม่ได้มีแค่ของเจ้าหน้าที่อีกต่อไป ฉันนอนอยู่ข้างช่องเก็บศพที่เปิดไว้ เงียบ เย็น เหมือน คนไข้ คนอื่นที่ฉันเคยดูแล ตอนที่เขาเปิดประตูห้องเข้ามา เขาสะดุดร่างฉันก่อน ถึงจะรู้ว่าฉันไม่หายใจแล้ว เขาตกใจ ร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงฉันตอบ ร่างฉันถูกย้ายเข้าไปในช่องที่ว่างสุดท้าย ช่องที่ฉันเพิ่งเปิดไว้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า หลังจากนั้นฉันไม่ไปไหนเลย ฉันรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในห้องเดิม แต่ฉันไม่ได้นอนอีกแล้ว ฉันลุกขึ้นเดิน คืนแรกที่มีเจ้าหน้าที่คนใหม่เข้าเวร เขาเป็นเด็กหนุ่มอายุไม่เกิน 25 เสียงรองเท้าของเขาขูดไปตามพื้นกระเบื้อง ฉันยืนอยู่หลังประตู มองเขา เขาไม่เห็นฉัน แต่เขากลับหยุดกระทันหัน ตรงกลางห้อง เขาก้มมองที่เท้าตัวเอง แล้วพูดว่า เหมือนมีใครเดินตามมา ทั้งๆที่ไม่มีเสียงอะไร แต่ฉันเดินตามเขาไปช้าๆ ฝีเท้าฉันเบา แต่ก้องในหูเขา เขาหันกลับ มองรอบห้อง แต่เงียบไม่มีใคร จนเขาเดินถึงช่องเก็บศพ ที่เปิดไว้หนึ่งช่อง ใส่ศพใหม่เข้าไป แล้วกดเลื่อนช้าๆ ทันทีที่เขาดันฝาเข้าไป เสียงเคาะจากช่องถัดไปดังขึ้น กึก เขาชะงัก หายใจแรง แต่ไม่กล้าถอย เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง กึก กึก เหมือนคนเคาะจากด้านใน เขาถอยหนึ่งก้าว แล้วประตูห้องเย็น ปิดเอง ด้วยเสียงดัง ปัง เขาวิ่งออกไป ลืมแม้กระทั่งปิดช่องเก็บศพที่เขาเปิดไว้ หลังจากนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าเวรคนเดียวอีกเลย แต่เวรดึกไม่เคยขาดคน และทุกคนได้ยินเสียงเหมือนเดิม บางคนบอกว่าได้ยินเสียงล้อเปลเลื่อนช้าๆอยู่ตรงโถงหน้า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนบอกว่าเห็นรอยรองเท้าเปียก อยู่กลางพื้นห้อง ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีน้ำ แต่ครั้งที่หนักที่สุด คือหญิงพยาบาลคนหนึ่งที่เข้ามาตรวจศพผิดเวลา เธอเปิดช่องเก็บศพ เช็ครายชื่อตามหน้าที่ แต่ตอนที่เธอกำลังจะปิด ฝาเหล็กดึงไม่เข้า เธอพยายามดัน แต่ฝานั้นไม่ขยับ เหมือนมีอะไรบางอย่างขัดไว้จากด้านใน แล้วทันใดนั้น ก็มีเสียงขูด ดังจากฝาหลังช่องเก็บศพ เหมือนเล็บคนกรีด ช้าๆ ทีละนิ้ว เธอผงะ รีบปล่อยมือ ถอยหลังชนขอบประตู และเห็น เงา คล้ายร่างคน ยืนอยู่ด้านในช่องเก็บศพ มือยาวเหยียดแนบฝา ดวงตาเบิกโพลง แม้ไม่มีแสงไฟ เธอกรีดร้อง จนต้องขอย้ายแผนกในวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครรู้ ว่าเงานั้นคือใคร แต่ฉันรู้ ตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ในห้องนั้น เดินวนช้าๆ รอบเตียงว่าง ข้างร่างเย็นเฉียบที่ไม่มีใครพูดด้วยอีกแล้ว ฉันไม่ได้กลัว ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ขออะไร แค่เงียบ และรอฟังเสียงรองเท้าอีกคู่เดินเข้ามาในห้องเดียวกัน ถ้าคุณได้ยินเสียง ฝีเท้าเดินตามในห้องที่ไม่มีใคร ถ้าคุณก้มลง แล้วเห็นเงาเคลื่อนผ่านพื้นกระเบื้อง ทั้งที่ไฟไม่กระพริบ ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากช่องเก็บศพข้างๆ ทั้งที่ทุกช่องปิดสนิท อย่าเปิดมัน อย่าหันไป อย่าตอบเสียงนั้นกลับ เพราะฉันแค่กำลังเดินอยู่ใกล้คุณ ใกล้กว่าที่คุณคิด เงียบกว่าที่คุณรู้ และเย็นกว่าทุกศพในห้องนั้น ฝนตกไม่ใช่เรื่องแปลก ฟ้าผ่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่บางเสียงจากฟ้า กลับทิ้งเงาอะไรบางอย่างไว้ จดหมายฉบับที่สอง เขียนโดยชายคนหนึ่ง ที่ถูกฟ้าผ่าใต้ต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน แต่เขายังวิ่งอยู่ตรงนั้นทุกคืนที่ฝนตก เงาร่าง เปียกปอน เสียงฝีเท้าบนดินแฉะ และประกายสายฟ้าที่เหมือนเป็นคำตอบ ของเสียงตะโกนที่ไม่มีใครรับฟัง คืนนี้อย่าหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นที่มีรอยไหม้ตรงโคนต้น ผมชื่อพีทอายุ 27 วันนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านริมน้ำ ฝนลงเม็ดแรง ฟ้าเริ่มร้อง ผมเลยจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นนั้นสูง ใหญ่มาก เหมือนเป็นต้นเดียวที่อยู่ตรงนั้น ผมยืนพิง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ฝนกระหน่ำลงมา ฟ้าแลบหลายครั้ง แต่ผมไม่คิดอะไร จนมีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง แสงขาววาบเข้าตา ร่างผมกระตุก ทุกอย่างร่วง แม้แต่เสียงยังเงียบไปทันที ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ร่างผมนอนอยู่ข้างโคนไม้ ที่ค่อยๆไหม้ดำตรงรอยสายฟ้า และตั้งแต่นั้น ต้นไม้นั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตอนฝนตกอีกเลย หลังจากผมล้มลงข้างต้นไม้ ทุกอย่างก็เงียบ ไม่มีเสียงฟ้า ไม่มีสายฝน แม้แต่เสียงตัวเองก็ไม่มี แต่ผมยังรู้สึกว่าตัวเองยังยืนอยู่ตรงนั้น ในฝนเดิมที่ไม่เคยหยุดตกเลย คืนแรกที่มีคนมา เป็นชายวัยกลางคน ขี่จักรยานผ่านทางเลียบแม่น้ำ ฝนเริ่มลงเม็ด เขาจอดใต้ต้นไม้ ต้นเดียวกับที่ผมเคยยืน เขาเปิดผ้าคลุมหัว หันมองโคนต้นแล้วชะงัก เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้ เหมือนฟ้าเพิ่งผ่า ทั้งที่ฝนยังไม่แรงพอ แล้วทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้ากระแทกบนดินเปียก ปักปักปัก ดังขึ้นจากข้างหลังเขา เร็ว และใกล้มาก เขาหันไป ไม่เห็นใคร แต่มีคราบโคลน รูปรอยเท้า เปียกใหม่ๆ ติดอยู่เต็มพื้น เขาปั่นจักรยานหนีทันที ทิ้งเสื้อกันฝนไว้ข้างต้นไม้ และไม่เคยกลับมาเส้นทางนี้อีกเลย อีกคืนหนึ่ง เป็นหญิงสาววิ่งออกกำลังกาย เธอใส่หูฟัง วิ่งผ่านต้นไม้โดยไม่ได้หยุด แต่ทันทีที่เธอผ่านไป เสียงในหูฟังเธอเปลี่ยน จากเพลงกลายเป็นเสียง ตะโกน เบาๆ ว่า อย่ายืนตรงนั้น เธอถอดหูฟัง หันกลับไป ไม่มีใคร แต่แสงฟ้าผ่าวาบลงข้างต้นไม้ ทั้งที่ฝนยังไม่ตั้งเขา เธอกลับบ้าน ทั้งที่ยังวิ่งไม่ถึงครึ่งทาง เธอเล่าว่า เสียงนั้นเหมือนอยู่ข้างในหัว ไม่ใช่จากลำโพง แต่ที่หลอนที่สุดคืนนั้น มีกลุ่มวัยรุ่นมาถ่ายคลิป ลองของ พวกเขายืนใต้ต้นไม้ ตอนฝนปรอยๆ ถือกล้อง หัวเราะ และพูดว่า ฟ้าผ่าจริงเหรอวะ ทันใดนั้น มีเสียงฟ้าผ่า แตกเฉียง แม้ไม่มีสายฟ้า แต่มีเงาคนวิ่ง ผ่านหลังกล้องไปชัดเจน เงานั้นวิ่งเร็ว ทั้งตัวเปียก หัวตกต่ำ มือข้างหนึ่งห้อยผิดรูป แล้วเสียงกระแทก ดังขึ้นตรงหน้า เสียงเหมือนคนล้มลงบนโคลนเปียก กล้องจับไว้ทัน แต่คลิปดับ ไฟดับ และมือถือของคนถ่าย ไม่บางส่วน เขาบอกว่า ได้กลิ่นไหม้ในเครื่อง เหมือนกลิ่นสายฟ้าที่ช็อตร่างคนจนตาย จากนั้นไม่มีใครกล้าถ่ายคลิปแถวนั้นอีก แต่บางคนยังต้องเดินผ่าน ในวันที่ฝนตกหนักมีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง เดินกลับบ้านตามทางเลียบแม่น้ำ ฝนเริ่มลงเม็ด ไม่หนักมาก แต่ฟ้าเริ่มมีเสียงลั่นเบาๆ เขาเร่งฝีเท้า แล้วตัดสินใจหยุดหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นเดียวในระยะนั้น ขณะยืนหอบอยู่ใต้ต้นไม้ เขารู้สึกว่าอากาศเงียบลงผิดปกติ แม้ฝนจะตก แต่มันไม่มีเสียงฝนแตะพื้น เขาเปิดกระเป๋า หยิบโทรศัพท์ออกมา หน้าจอแสงวาบขึ้น แล้วก็ดับลงทันที ตามด้วยกลิ่นไหม้บางๆ ที่ลอยเข้าจมูก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนคนลากเท้าเปียกน้ำ เดินช้าๆบนพื้นดินเปียก ดังมาจากด้านหลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาหันไปทางเสียง แต่ไม่เห็นอะไร ฝนยังคงตก ท้องฟ้ายังเทา แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง กับเงาใต้ต้นไม้ เงาบางๆ ของเขาเองที่ยืดยาวผิดปกติ เหมือนเงาเขากำลังวิ่ง ทั้งที่เขายืนนิ่ง เขารีบหันหน้าไปทางแม่น้ำ แล้วชะงัก เขาเห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมตลิ่ง ยืนนิ่ง ไม่ไหวติง ทั้งตัวเปียก ผิวซีด น้ำไหลจากปลายนิ้วเป็นทาง และมีควันจางๆลอยขึ้นจากหลังมือ เด็กชายขยับถอย แต่เท้าเขากลับย่ำลงโคลน เสียงเปียกแฉะดังอย่างชัดเจน แล้วฝีเท้าอีกชุดดังกลับมาจากข้างหลังเขา แต่เมื่อหันกลับไป กลับไม่มีใคร ทันใดนั้น เสียงฟ้าแลบฟาดลงกลางแม่น้ำ สว่างวาบเหมือนระเบิดแสง เสียงสะท้อนดังกระแทกทุกผิวไม้ ใบไม้สะบัด ร่างของชายที่ยืนอยู่หายไป เขาหมุนตัวจะวิ่ง แต่ขาเหมือนหนักขึ้น ลมหายใจเริ่มติดขัด หัวใจเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกจากอก และทันใดนั้น เงาของร่างเปียกที่หายไปเมื่อครู่ ยืนอยู่ตรงหน้าเขา ในระยะเพียงแค่ไม่กี่ก้าว ดวงตาขาวซีด ปากอ้าเล็กน้อย แต่น้ำยังไหลออกจากมุมปาก นิ้วมือข้างหนึ่งไม่เกรียม อีกข้างชี้ตรงมาที่เขา เด็กชายคนนั้นเป็นลม ล้มลงกับพื้นทันที เมื่อชาวบ้านมาพบ เขาไม่ตอบอะไรเลย แค่นั่งเงียบๆอยู่ริมตลิ่ง มองตรงไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น โดยไม่กระพริบตา ผมยังอยู่ตรงนั้น ทุกคืนที่ฝนเริ่มตก เสียงฟ้าแลบครั้งแรกเหมือนปลุกให้ผมลุกขึ้นยืนอีกครั้ง บางเสียงจากฟากฟ้าไม่ได้จบเมื่อสายฟ้าหายไป บางเงาที่วิ่งผ่านสายฝนอาจไม่ใช่คน และบางรอยเท้าก็ไม่เคยจางจากพื้นดินริมแม่น้ำนั้นเลย เขาไม่ได้รอให้ใครช่วย เขาแค่ยังติดอยู่ในวินาทีสุดท้าย วินาทีที่ฟ้าผ่าลงมา วินาทีที่เสียงในลำคอหายไป และวินาทีที่โลกทั้งใบกลายเป็นสีขาววาบ และถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นใกล้ต้นไม้ใหญ่ ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงซ้ำจุดเดิม และถ้ามีเงาใครบางคนยืนอยู่ตรงโคนไม้ อย่าเข้าไปถาม อย่าหลบฝนตรงนั้น และอย่าตอบเสียงที่ตะโกนชื่อคุณออกมาในสายฝน เพราะเขาอาจยังไม่รู้ตัวว่าเขาตายไปแล้ว คืนนี้คุณได้ฟังจดหมายจากความตายตอนที่ 13 สองเรื่องจากสองสถานที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่ ห้องเก็บศพที่เงียบกว่าปกติ แต่กลับมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น แม้ไม่มีใครเดินเข้าไป และต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำที่ยังมีเงาร่างหนึ่ง วิ่งวนในฝนเดิม ฝนที่ไม่เคยหยุดตก ในใจของเขา ทุกเสียงในคืนนี้ ไม่ได้ตะโกน ไม่ได้อ้อนวอน ไม่ได้หลอกใคร แต่กำลังบอกเราว่าบางคนยังไม่ได้ไปไหน เสียงฝีเท้า เสียงฟ้าผ่า เสียงเงียบๆที่ดังขึ้นในหัวคุณ อาจไม่ใช่ความรู้สึก แต่อาจเป็นใครบางคนที่ยังคงอยู่ใกล้ 0.0 FM ผีเล่าเรื่อง ขอบคุณที่ฟังจนจบคืนนี้ ก่อนคุณจะหลับตา ลองฟังอีกครั้งให้ชัด ว่าเสียงที่คุณได้ยิน มันอยู่ที่ไหนกันแน่ และคืนนี้ขอให้คุณปลอดภัย จากเสียงที่ไม่ควรได้ยิน